สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีเมษในเดือนเมษายน คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ชื่นใจเป็นกำลังใจมากๆขอบคุณจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ จะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ ขอย้ำสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนจนถึง สิบสี่ พฤษภา แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลักษณ์อยู่ที่เมษอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนนี้ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณยังจรอยู่ในภพการงานดาวเป็นอุด เมษก็จะโฟกัสในเรื่องของการงาน แต่ว่าวันที่ เจ็ด เมษายนดาวอังคารดาวประจำตัวคุณจะจรเข้าในภพลาภะซึ่งเป็นภพของความสำเร็จภพของการแสวงหาลาภผลเงินทอง แล้วราหูเจ้าเรือนก็ไปกุมลักษณ์อยู่ด้วยเป็นเกษตรสลับเรือนอันนี้ส่งผลดีมากนะทำให้คุณจะหาลาภผลเงินทองเก่งมีรายได้เข้ามาได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่สนับสนุนจากการมีโชคลาภแบบที่ไม่คิดว่าจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคหรือคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเรียกว่าเป็นจังหวะที่ดีนะราหูทับลักษณ์ทำให้มีเสน่ห์มีคนอยากทำความรู้จักชีวิตคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันสิ่งที่คุณต้องระวังเมื่อราหูทับลักษณ์คือเรื่องของอารมณ์นะเพราะว่าราหูในเรือนอังคารนี่ดาวอารมณ์ทั้งคู่เลยนะความหงุดหงิดใจร้อนอาจจะทำให้คุณลุ่มหลงมัวเมาอะไรง่ายๆเพราะราหูเขาเป็นดาวลุ่มหลงอยู่แล้วการใจอ่อนเชื่อคนง่ายนะอันนี้ต้องระวังสักนิดนึงในเรื่องของการงานเสาเจ้าเรือนการงานของคุณยังจรเป็นเกษตรและดาวโชคลาภทับตัวทำให้คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีความเจริญก้าวหน้าผู้ใหญ่ให้โอกาสได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีการเข้าสังคมการสมาคมจะอำนวยโชคผลประโยชน์ให้เป็นระยะที่คุณปรารถนาสิ่งใดมักจะสมหวังสมปรารถนาฉลาดมีไหวพริบดีตอนนี้ใครจะหลอกชาวเมษยากมากคุณทันคนแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งคุณที่มีปัญหาเรื่องการงานมาก่อนหน้านี้จะได้รับการแก้ไขคุณจะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดีขอให้มีกำลังใจนะเพื่อนแท้มิตรดีจะเข้ามาในชีวิตคุณที่ทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับการค้าการต่างประเทศโลจิสติกส์ขนส่งมีแนวโน้มที่ดีที่จะประสบความสำเร็จการเจรจาติดต่อเรื่องธุรกิจผลประโยชน์อื่นใดมีความราบรื่นผลประโยชน์กำไรความสำเร็จที่คุณได้มามาจากความรู้ความสามารถของคุณเองนะภูมิใจได้เลยคุณที่รับราชการมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่อาจจะต้องไปทำงานไกลถิ่นสักหน่อย วันที่แปดเมษายนดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณจะจรเข้าภพวินาศดาวเป็นเกษตร พฤหัสอีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะซึ่งแปลว่าความเจริญความก้าวหน้าต่างประเทศการเดินทางไกลก็ได้สิทธิ์เป็นเกษตรด้วย อันนี้เป็นเรื่องดีของชาวเมษเพราะว่าผู้ใหญ่จะเป็นแบ็คให้คุณ ผู้ใหญ่จะสนับสนุนให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อาจจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศไปศึกษาดูงาน ไปประสบความสำเร็จในต่างถิ่นต่างแดน ในเรื่องการเงินดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ วันที่หนึ่งเมษาก็จะจรเข้าภพลาภะด้วยนะ ร่วมพฤหัสซึ่งเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะ อันนี้เรียกว่าเงินทองล้วนๆ คุณจะหาเงินง่ายได้เงินเยอะ คุณจะมองหาช่องทางมองเห็นโอกาสดีในการหาเงินหาทอง เงินทองคล่องมือ เพื่อนฝูงสนับสนุน มีโอกาสที่คุณจะมีโชคลาภฟุกๆ ได้เงินแบบที่ไม่คิดว่าจะได้ ได้มรดก ทำให้ความเป็นอยู่ฐานะทางการเงินดีขึ้นเลย สิ่งที่น่าสนใจสำหรับชาวเมษนะ วันที่ สิบสี่ เมษายนดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งแปลว่าโชค แปลว่ารายได้ใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ ก็จรทับลักคุณแล้วดาวเป็นอุด วันที่ สามสิบ ดาวศุกร์ดาวการเงินจรเข้าภพวินาศดาวเป็นอุด แล้วก็ไปร่วมพฤหัสเจ้าเรือนนะ เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน คุณจะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้เงินก้อนใหญ่ ได้เงินจากต่างถิ่นแดนไกล มีความสำเร็จ มีชื่อเสียง ใครพื้นดวงดีๆนี่มีโอกาสจับเงินล้านได้เลยนะชาวเมษเนี่ย คุณที่จะเริ่มต้นสร้างธุรกิจของตัวเองทำได้เลยนะ อาจจะมีการเดินทางไกลหรือลูกหลานสำเร็จการศึกษาให้ชื่นใจ เป็น เป็นเดือนที่ดีของชาวเมษนะ ในเรื่องของความรัก ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณก็จะจรเข้าภพลาภะเนี่ย คุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้ว ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนรักคู่ครองก็หาเงินเก่ง มีโชคมีลาภ แล้วตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภ ได้ของขวัญของฝากของที่มีมูลค่าจากคนรักคู่ครอง จากเพศตรงข้าม เรียกว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ดีนะ รักใคร่กลมเกลียว เป็นคู่คิดคู่ปรึกษา คนรักคู่ครองสนับสนุนคุณ ส่วนคุณที่ยังไม่มีคู่มีโอกาสได้เจอนะ คู่ที่คนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะมีฐานะหาเงินเก่ง คู่อาจจะเป็นคนไกล เป็นต่างชาติต่างภาษา หรือว่ามีคนแนะนำให้รู้จักก็ได้ เรียกว่าเดือนนี้ของชาวเมษนี่เป็นเดือนที่เมษรอคอยนะ พฤหัสก็จรเป็นเกษตรด้วย สุภะเป็นเกษตรนะ เพราะฉะนั้นคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นเมษที่จดจดจ้องจ้องนะ ไม่ต้องจดจ้องแล้วถึงเวลาของคุณแล้วจะทำอะไรลงมือทำให้เต็มที่เลย นี่คือภาพรวมของชาวเมษในเดือนเมษายน ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า